ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์เช่นเคยครับสำหรับคนวันอังคารต่อเนื่องจากวัย 44 ปีย่างเข้าสู่ 45 ปีเกิดอะไรขึ้นครับมีตำแหน่งดาวดวงหนึ่งครับหลังจากวันเกิดของท่านมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับระบบสุริยะจักรวาลมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาซึ่งขึ้นอยู่กับวันเกิดของท่านในดวงปีนั้นท่านจรเข้าสู่อายุที่เท่าไหร่ และดาวดวงหนึ่งครับซึ่งเข้ามาเล็งท่านในดวงชะตาค่อนข้าง เต็มๆนะครับหลังจากครึ่งปีนั่นก็คือ ดาวอาทิตย์ครับ ส่งผลอย่างไรสำหรับคนวันอังคารอายุ 45 ปีครับดาวพฤหัสควบคุมดวงชะตา ในเจ้าเรือนดาวศุกร์ มาถึง 44 ปี วัย 45 ปีครับครึ่งปีผ่านไปครับทำให้เกณฑ์ชะตาของท่านมาตกอยู่ที่ดาวอาทิตย์ครับ ดาวพฤหัสตกดาวอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นครับของคุณวันอังคารนะครับ จะมีเรื่องเกี่ยวกับ อาชีพดีขึ้นครับ บุตรบริวารเริ่มขยับตัวไปในเกณฑ์ที่ดีขึ้นของที่หายได้คืนครับมิตรและผู้ใหญ่ให้ลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แน่นหน้าอกโรคหัวใจระบบเลือดข้อต่อตั้งแต่คอลงมาเพราะดาวอาทิตย์นี่แรงครับซึ่งหมายถึงระบบข้อต่อต่างๆเริ่มใช้ของแพงแต่งตัวดีแล้วนะครับในช่วงนี้เริ่มหาของมาสีสันเรื่องใบเสื้อผ้าหน้าผมครับคนวันอังคารในช่วงของดาวพฤหัสแต่ยังไงก็แล้วแต่ยังคงระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย อยู่ดีนะครับ วิธีการปรับแก้ดวงชะตาในปีนี้เพราะดาวดวงนี้เสียเรื่องบริวาร ดาวพฤหัสเสียบริวารอยู่แล้ว ทำคุณคนไม่ขึ้นอยู่แล้ว แต่ดาวดวงนี้ครับดาวอาทิตย์เสียเรื่องพรรคพวกเพื่อนฝูงครับ บริวารไม่ค่อยเชื่อฟัง ระวังเรื่องการหักหลังนิดหนึ่งนะครับทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นให้คนยืมตังค์มักไม่ได้คืนครับนี่คือวิธีการวิเคราะห์ในเรื่องของดวงเกณฑ์ชะตาคนวันอังคาร 45 ปีครับ ราบรื่นดีครับแต่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ห้าม ปีนี้ย่างเข้าสู่ 45 ปีในปีเกิดของท่านเต็มๆครับไปไหว้ศาลหลักเมือง ต้มไข่ต้มให้เลยอายุเท่ากับต้มไป54ฟองครับ มีผลไม้9อย่างครับอิงเตี๋ยรองด้านล่าง6แผ่น จุดธูป6ดอก สวดคำว่าสุริยะปริตะปาโถลำลึกถึงพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองครับเป็นวิธีการแก้เคล็ดจุดประทัดให้เสียงดังนะครับ จากนั้นนำไข่มาแจกจ่ายและผลไม้มาแจกจ่ายอย่าลืมให้สัมภเวสีซึ่งอยู่ด้านหน้าซ้ายและขวาประตูทางเข้า ของศาลหลักเมืองด้วยเท่านี้แหละครับเป็นวิธีการปรับแก้ในเรื่องของเกณฑ์ชะตาของดวง แล้วหมั่น ถวายพระประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะครับ ถวายสังฆทานควบคู่ไปด้วยใช้พระอาทิตย์นะครับพระของคนวันอาทิตย์นะฮะจำเอาไว้นะครับจะส่งเสริมเกณฑ์ชะตาของท่านให้เป็นผู้บริหารหรือ ลาภลอยจะเข้ามาหาท่านครับนี่เป็นวิธีการแก้ดวง สำหรับวิธีการแก้ดวงฮวงจุ้ยสำหรับคนวันอังคารในปีนี้ให้ท่านนำไฟ5ธาตุครับ มีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าและสีขาวครับพันเป็นเลข8เป็นหลอด LED ให้กระพริบปุ๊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 บอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ไปติดทิศตะวันออกเฉียงเหนือกระตุ้นเรื่องโชคลาภเท่านี้แหละครับเป็นวิธีการปรับแก้ในเรื่องของฮวงจุ้ยในปีนี้ สำหรับคนวันอังคารวัย 45 ปีครับปีหน้า 46 ปีแล้วมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ในช่วงดวงจร 46 ปีของคนวันอังคาร พบกันช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการตื่นตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้นทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก็ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง หยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ 100%ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส 1 กระปุกบรรจุ 30 แคปซูล ราคา 1,900 บาท สนใจสั่งซื้อโทร